มันรู้สึกแสบๆแล้วโบกไปอะหายนะทุกคน หาย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้มอีกแล้วในช่อง Rasita Professional วันนี้ค่ะมาอยู่กับส้มนะคะ ในช่วง Beauty Review ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่เราเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะกินใช้นะคะ ที่มันเกี่ยวกับการ Beauty Healthy ต่างๆนะคะ ที่ส้มใช้เองนะคะ ก็เอามารีวิวให้กับทุกคนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกผลิตภัณฑ์หรือเลือกสิ่งต่างๆ มาใช้นั่นเอง วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์มารีวิวอีกเช่นเคยค่ะทุกคนก็เป็นตัวนี้เลยนี่นะคะ นี่ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะทุกคน N Natural Essential Moisture Aloe Vera Gel ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากว่านหางจระเข้ค่ะนี่เลยนะคะ น้องหลอดสีเขียวนี้นะคะ เป็นสารสกัดจากว่านหางจระเข้เนาะในส่วนของว่านหางจระเข้ตรงนี้นะคะ เข้มข้นถึง 99.9%นะคะ อีกทั้งนะคะในนี้นะก็ยังมีส่วนผสมของคาโมมายด์ค่ะทุกคน แล้วก็วิตามินอ e นั่นเอง ซึ่งเจ้าวิตามินอ e เนี่ยมีคุณสมบัตินะคะ ช่วยในเรื่องของการทำให้ริ้วรอยเนี่ยตื้นขึ้น แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นเป็นพิเศษเลยค่ะ อีกทั้งนะคะ เจ้าตัวนี้มีคาโมมายด์น้องคาโมมายด์ของเราเนี่ยมีผลต่อผิวนะคะ ก็คือเขาจะช่วยลดการอักเสบจ้าที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญเลยเจ้า N Natural ของเรานะคะ ทุกคนดูตรงนี้นะนี่ เห็นไหมคะเขาบอกว่าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับ sensitiveskin นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสี ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีพาราเบนจ้าทุกคนนะอันนี้คือใช้แล้วดีมากนะคะดีมากนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่เป็นเขาเรียกว่ามีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลผิวเนาะลดฝ้ากระจุดด่างดำเพิ่มความชุ่มชื้นเป็นหลักนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยทำมาเพื่อคนที่แพ้ง่าย และที่สำคัญนะมันมาสารสกัดจากธรรมชาติโดยเฉพาะเลยจ้าอ่ะเรามาดูภายนอกของน้องกันอีกนิดนึงเนาะตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่า tested นะคะ tested แล้วก็ตรงนี้จะเป็น der ตรงนี้เนาะเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็น dermatologically ค่ะ อ่านช้านิดนึงมองไม่ค่อยเห็น <laughs> ตรงนี้นะคะ ได้ผ่านการทดสอบแล้วนะคะ ว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ และที่สำคัญนะแอบได้ยินมาว่าแลบที่ตรวจสอบและให้ตาประทับตรงนี้มานะคะ เป็นแลบจากฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมีมาตรฐานการตรวจสอบอันดับ 3 ของโลกนะจ๊ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นควรค่าและคู่ควรกับการใช้นะคะต้องจะบอกเลยนะ อันนี้เป็นสกินแคร์เหมือนผลิตมาจากแบบธรรมชาติแบบคลอดมาจากธรรมชาติเลยจริงๆนะคะ มันเหมาะกับเรามากเดี๋ยวเราไปดูเนื้อด้านในของเขานิดนึงเนาะ อ่ะเนื้อด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนมีกลิ่นคาโมไมล์อ่อนๆเลยค่ะ มีกลิ่นคาโมไมล์อ่อนๆ แล้วก็เราสามารถทาตัวทาหน้าทาอะไรต่างๆใดๆได้หมดเลยนะส้มก็ทาตัวแล้วก็ทาหน้าเป็นหลักนะคะอ่ะก็ค่อนข้างที่จะซึมง่ายเนาะนี่ นะคะ ซึมง่ายนะคะ ซึมง่ายแล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูชุ่มชื้นอิ่มน้ำนะคะ มาตรฐานเขาแบบไม่ธรรมดาเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้บริโภคเราใช้แล้วมันก็ดีด้วย แล้วส้มก็เลยแบบเอามารีวิวให้กับทุกคนได้ดูนะคะเอามารีวิวให้กับทุกคนได้ดูอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของ N Natural ไป อันนี้เป็นเรื่องของในตัวของผลิตภัณฑ์ไป แต่ในเรื่องของส่วนตัวส้มเอง ส้มใช้ N Natural ทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือหนึ่งนี่ค่ะ ทาผมค่ะทุกคน คือในเรื่องของผมนะ คือรู้สึกเลย คือเวลาผมเราฟูๆอ่ะ เราก็ปกติถ้าเราใช้ลิปออน หมายถึงว่าไอตัวที่มันแบบน้ำมันอ่ะ คือสิวจะขึ้นกรอบหน้าส้มแล้วค่ะทุกคน แล้วส้มก็จะใช้ไม่ได้ มันก็จะใช้ตัวนี้แหละ เนี่ย คือเหมือนแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทาไปเลย คือในความรู้สึกอ่ะ คือเหมือนมันเก็บลูกผมเราเป็นคนลูกผมเยอะใช่ไหมคะ มันก็จะเก็บ เนี่ย มันเก็บลูกผมเราได้ง่าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะทาที่ปลายผม มันก็จะทำให้ผมแตกปลายน้อยลง ผมแตกปลายน้อยลง แล้วส้มมาเป็นคนที่ใช้ตัวแบบที่หนีบผมอะค่ะ คือผมส้มมาทุกคน ถ้าออกจากห้องน้ำอะค่ะ คือเคยเห็นสิงโตนาเนียป่ะ อย่างนั้นเลย คืออย่างนั้นเลย แล้วก็คือแบบใช้ตัวหนีบผมอะถ้าแบบใช้แบบตัวธรรมดาที่แบบเราซื้อ 300-400 ไม่อยู่นะคะทุกคน ต้องเอาแบบที่ร้านทำผมเขาหนีบแล้วหนีบวืดแล้วตรงอะน่าขนาดแบบอย่างนั้นแล้วนะ ก็ยังเป็นแบบเนี้ย คือมันก็ไม่ได้ตรงอะไรมากอะนะคะ แล้วก็เวลาส้มใช้พวกเนี้ยแล้วอะคือความร้อนมันจะทำให้พวกผมเราแตกปลายใช่ไหมส้มก็จะใช้ไอตัว ใช้ Natural ค่ะนั่นมันก็จะทำให้ผมอยู่ทรงขึ้น แล้วก็เนี่ยมันจะเก็บพวกไรผมแล้วผมแตกปลายก็จะน้อยลงนะคะ เสร็จแล้วนะส้มทำอะไรต่อ อันนี้ส้มก็จะมาทาหน้าส้มบอกก่อนนะส้มไม่ได้ใช้เขาตัวเดียวนะคะส้มก็จะมีพวกเซรั่มนู่นนี่นั่นแบบก็มี แต่ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้ก็คือใช้เลยใช้แบบว่าใช้แบบจะหลังส่วนมากจะเป็นหลังอะคือหลังเซรั่มก็คือโบกอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนตัวส้มเองเช้ามาปกติส้มเป็นคนหน้ามัน แต่ตั้งแต่ใช้เขามานะ ตั้งแต่ใช้เขามาสังเกตได้เลยอย่างหนึ่งเลยคือ เช้ามาหน้ามันน้อยลง แล้วก็รูขุมขนก็ดูแบบว่าเล็กลงแต่ไม่ได้ถึงชิดกระชับแล้วหายไปนะคะ และที่สำคัญที่ส้มชอบเขามากเลยคือ จุดด่างดำเล็กๆอ่ะคือเล็กๆอะค่ะ จุดด่างดำที่มันเล็กๆเล็กๆเล็กๆอะค่ะ มันจาง คือถ้ามันเพิ่งเริ่มใหม่อะสมมติว่าเราเป็นสิวใช่ไหมคะ แล้วเราเหมือนกับไปแกะหรืออะไรเขาอย่างเงี้ย แล้วมันเพิ่งเริ่มมี มันเริ่มเป็นรอยแดงแล้วจะดำอย่างเงี้ย เราทาตัวเนี้ยค่ะแป๊บเดียวคือหายเลย คือดีมากในเรื่องของจุดด่างดำนะคะ หน้าก็จะดูกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะคะขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของผิวมันนี่คือก็เด็ดสุดละ ก็ส้มก็ชอบนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ อย่างที่3ที่ส้มใช้ก็คือส้มทาที่ใต้ตา อันนี้คือทาในวันเดียวนะ ทาหมดเลย ใต้ตาแล้วก็ปาก คืออันเนี้ยเนี่ยค่ะ น้องคนเนี้ยเขาทาใต้ตากับปากได้นะคะ ทุกคน ส้มก็จะชอบมาก จะทาก่อนทาลิปก่อนนอน หรือจะทาทับลิปก็ได้นะ เวลาระหว่างวันเขาไม่มีสีอะค่ะ เขาไม่มีสี เขาไม่มีสีนะคะทุกคนแล้วก็คือทาทับลิปอย่างเงี้ยได้ เห็นนะ ก็ได้เลย ปกติเลยค่ะแล้วก็ทาก่อนนอนคือก่อนนอนเวลาล้างหน้าเสร็จอะคือบางทีส้มอะเมื่อก่อนเป็นบ่อยมากทุกคนคือตื่นมาปากจะแห้งเป็นแผ่นๆแต่พอใช้ตัวนี้ทานะคะน้อยลงจนตอนนี้คือหายไปแต่ที่มันหายไปเลยเพราะว่าส้มอะทานน้ำเพิ่มขึ้นด้วยนะคะอันนี้มันก็เป็นส่วนประกอบที่หลายๆอย่างรวมกันแต่น้องคนนี้ค่ะตัวนี้ก็ทำให้ดีขึ้นด้วยนะคะทำให้ดีขึ้นจริงๆนะแล้วก็ใต้ตาคือส้มจะเอาตัวนี้มันนวดตาบ่อยมากๆถ้าทุกคนเห็นในหลายๆคลิปนะคะก็รู้สึกว่าทาแล้วมันแห้งเลยแล้วมันมีความชุ่มชื้นแห้งและมีความชุ่มชื้นเรื่องริ้วรอยอะยังไม่เห็นเรื่องริ้วรอยต้องนวดด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าในเรื่องของแบบว่า ในเรื่องของความชุ่มชื้นมีเยอะมากแล้วก็แห้งไวอย่างปากเนี่ยเวลาแบบส้มทาลิปมันนะจะไม่ชอบคือเวลาลิปมันเนี่ยมันจะมีความมันอยู่บนปากใช่ไหมคะ แต่ไอตัวเนี้ยมันชุ่มชื้นด้วยแล้วมันก็แห้งไวด้วยมันก็เลยตอบโจทย์เรานะคะแล้วก็ชอบแล้วก็ทานะคะแล้วก็แบบใช้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะส้มแนะนำเลยคนที่ผิวแพ้ง่ายตัวเนี้ยนอกจากมันจะทาหน้าทาตาทาปากทาหัวทาอะไรได้แล้วนะคะคุณสามารถเอามานวดหน้าได้ด้วยนะส้มเคยทำคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการนวดหน้าด้วยเนี้ยสำหรับผิวแพ้ง่ายบางคนแบบเฮ้ยถ้าใช้น้ำมันมะพร้าวก็แพ้ส่วนน้ำมันก็แพ้ครีมนวดหน้านู่นนี่นั่นก็แพ้ลองใช้ตัวเนี้ยนวดดูคุณอาจจะเปลืองมันหน่อยแต่ว่ามันใช้นวดได้แล้วก็กระชับหน้าดีด้วยนะคะคุณอ่ะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะทีนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือทาตัวทั้งหมดเลยทาตัวถ้าก่อนช่วงเนี้ยที่เคยไปทะเลหรือตากแดดเยอะๆนะคะพอหลังจากที่ตากแดดเสร็จแล้วอะส้มเอาตัวเนี้ยแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาออกมาโบกแล้วทา เคยรู้สึกไหมคะว่าเวลาบางทีอะแดดมันร้อนมากยิ่งตอนเนี้ยทุกคนมันร้อนแบบคือร้อนจริงๆนะคะโลกเราร้อนจริงๆประเทศไทยร้อนจริงๆทีเนี้ยเวลาเราออกไปเดินเซเว่นหรือก็ตามปุ๊บแค่1นาทีแล้วกลับเข้ามาเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราอยู่ในร่มแล้วเราก็จะรู้สึกร้อนเผาๆอยู่นะคะเพราะว่าผิวอะจริงๆแล้วเขากักเก็บความร้อนคือเหมือนเขาเหมือนฟองน้ำนะทุกคนเขาจะดูดซับทุกอย่างอะของเสียนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอุณหภูมินะคะไม่ว่าจะเป็นความเย็นหรือความร้อนมีผลต่อผิวทั้งหมดทีนี้ถ้าเรามีความร้อนสะสมใต้ชั้นผิวบ่อยๆเกิดอะไรขึ้นฝ้ากระนะคะนอกจากใบหน้าของคุณแล้วนะคะตัวขึ้นกระได้อีกนะคะทุกคนมันขึ้นได้อีกคุณทากันแดดเอาไม่อยู่คุณต้องคลายความร้อนด้วยนะคะส้มก็เลยใช้ตัวเนี้ยทาพอเหมือนแบบมันรู้สึกแสบๆแล้วโบกไปอะหายนะทุกคนหายคือเหมือนบางทีเป็นผดผื่นเล็กๆก็คือทาได้นะคะแบบหายนะคะหายเลยนะคะบางคนสงสัยว่าคนท้องใช้ได้ไหมคนตั้งครรภ์ตัวนี้ใช้ได้นะคะสารสกัดปลอดภัยมากคนตั้งครรภ์ยังใช้ได้เลยอะจริงๆนะคะตัวนี้นี่แหละก็เป็นในส่วนของส้มแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะใครมีแฟนมีสามีผู้ชายเนาะเขาจะไม่ค่อยแบบว่าชอบทาอะไรเยอะๆชอบทาแบบมันจะต้องมีครีมมีเซรั่มมีอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายจะชอบตัวนี้มากก็คือกดลงมาใส่มือนะคะแล้วก็โบกหน้าแล้วนอนได้เลยแค่นั้นผู้ชายก็คืออยู่แล้วแล้วมันเหมาะกับผิวผู้ชายตรงที่ผู้ชายจะมีพื้นผิวที่ค่อนข้างเป็นผิวมันใช่ไหมอย่างแฟนส้มก็ชอบใช้มากๆเลยค่ะแบบเขาจะชอบแบบเฮ้ยทาปุ๊บแบบนอนได้เลยคือแบบก็ชอบใช้แล้วผิวก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเลยค่ะก็แนะนำเนาะทุกคนนะคะที่ส้มพูดไปนะส้มหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่ตัดสินใจจะซื้อใช้ คือมันดีจริงๆอะคู่ควรกับการที่เราจะได้ใช้ของดีๆนะส้มก็เลยเอามาแนะนำให้กับทุกคนหลายคนสงสัยว่าราคาเท่าไหร่นะคะ หลอดนี้ 100 ml นะคะ 100 ml ราคาอยู่ที่ 220 บาทนะคะ ตอนนี้ถ้าสั่งซื้อที่เพจเขารู้สึกว่าจะส่งฟรีด้วยนะส้มไม่แน่ใจเดี๋ยวส้มขึ้นชื่อเพจไว้ให้ตรงนี้นะคะ หรือจะไปซื้อตามร้านนะคะ ที่ส้มขึ้นไว้ให้ณจุดนี้ก็ได้ ใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ลองไปซื้อ แต่ตอนนี้ถ้าเขายังไม่เปิดนะคะ ในช่วงแบบว่าช่วงนี้เนาะถ้ายังไม่เปิดก็ลองสั่งซื้อออนไลน์ดูง่ายๆนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่คุณรักอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็ส้มรีวิวไปให้อย่างละเอียดเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในช่วง Beauty Review ช่วงหน้าเราจะรีวิวเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ